สวัสดีครับ วันนี้เต้งก็พาตะลอนมาที่ถ้ำแก้ว อีกหนึ่งที่เที่ยวที่น่าสนใจ เมื่อมาแล้วก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสำนักสงฆ์พุทธสันติธรรม เพื่อความเป็นสิริมงคล ถ้ำแก้วเพิ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม
ครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณปากทางเข้าถ้ำนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะชันนะครับ ต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับ หรือว่าพี่ที่ดูแลนะครับ พานำเข้านะครับผม
โดยการเข้าชมถ้ำด้านในนั้น จะต้องเดินเข้าป่าและโรยตัวเข้าผ่านรูเล็กๆ โดยใช้เชือกที่ผูกติดเป็นขั้นบันได ส่วนปลายด้านบนผูกยึดติดไว้กับต้นไม้ ไฮไลท์ของการมาเที่ยวถ้ำแก้ว ก็คือการได้ชมความงดงามของหินงอกหินย้อย ซึ่งหาดูได้ยาก เพราะที่นี่มีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่น คือมีลักษณะเป็นแคลไฟต์จะเรืองแสงเวลาโดนไฟ และจะสะท้อนวิบวับคล้ายกับแก้ว ที่สำคัญหินงอกหินย้อยในถ้ำยังเป็นหินที่ยังคงงอกอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาเข้าไปเที่ยวควรใช้ความระมัดระวัง อย่าเอามือไปสัมผัส เพราะอาจทำให้หินหยุดการเจริญเติบโตได้ ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ครับ ยังงอกอยู่ช่วงนี้นะ